บอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกินคาดมากๆครับอย่างที่บอกไว้ว่าทีมงานมาครั้งแรกเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะมาช่วยเรื่องของพ่อนะครับที่เบนส่งเรื่องมาแต่พอหมอปลาลงเดินทางมาถึงที่นี่นะครับเรื่องราวมันกลับตาลปัตรเลยนะครับ แค่เรื่องบุคคลนะหมอปลาก็สัมผัสและทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะผีต่างๆเนี่ยอยู่ในตัวของคนส่งเรื่องหมดเลยนั่นก็คือตัวของเบนนะครับ เดี๋ยวหมอปลากำลังจะให้แม่กับเบนพูดคุยดูว่าถ้าหมอปลาเจออะไรแล้วจะต้องทุบทำลายเนี่ย เบนจะยอมไหมเพราะว่าเบนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ศรัทธาของพวกนี้มากเขาไม่อยากที่จะทำลาย
เดี๋ยวพอลุงเอา มือออกอะเบนยกขึ้นอะ เห็นไหม
อืม
อีกข้างหนึ่งอะ เห็นไหมพอลุงจับใหม่อะ แป๊บหนึ่ง อะยกไม่ขึ้นไหมไม่ขึ้นหรอกอะอีกข้างหนึ่งอะ นี่ไงผีไงล่ะในตัวเบนน่ะ ขอโทษนะ หมอปลาเหมือนหมอปลาเคยฝันมาบ้านหลังเนี้ย และ
หนูก็เคยเห็นหมอปลามาบ้านหนูค่ะ
ต้องฝัน
หนูฝันก่อนหน้าค่ะปีก่อนปีค่ะก่อนปี
พรหมลิขิตเหรอ
ผมฝันเว้ยเมื่อกี้พอเห็นเขาอะ
นี้
แต่ผมฝันไม่ดี และผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ผมฝันว่า ผมพูดแล้วผมจะร้อง ผมไม่เคยเป็นแบบนี้ พอทำพิธีเสร็จอะ เราตาย
ต้องถึงขนาดนั้น
ไม่รู้พูดอยากจะร้อง ผมไม่เคยเป็นแบบนี้ แล้วฝันเนี่ยไม่นานด้วย
อืม
ไม่นาน แล้วกี้ก็ตกใจผมกับเบนผมไม่เคยคุยแล้วเบนก็ ฝันเหมือนกันว่าผมมาบ้านเขา
อ่า
หนูฝันว่าหมอปลามาบอกว่าหนูมีผีอยู่แล้วหนูก็จะตาย
อ่า ขนาดนั้นเนี่ย
หนูกลัวเขาจะว่า
อันนี้ข้อมูลนี้ผมก็ไม่รู้
ว่าอยู่ๆพี่เห็นหมอปลาปุ๊บ
หนูเป็น
เขาก็เพิ่ง
แล้วฝัน
บ้า
พูดมา
ปุ๊บหนูก็น้ำตาไหลเลย
เบนถามเลยสิก่อนหน้านั้นที่เรามาอะไรอย่างเงี้ย มีเคยฝันว่ามีคนจะมาเอาชีวิตหรืออะไรมีเคยอย่างนั้นบ้างไหม
มีค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือเป็นอะไรยังไงฮะ
เป็นผู้หญิงเขาบอกว่าหนูลำบากอยากให้หนูกลับบ้านหนูบอกว่าตอนนี้หนูยังทำงานอยู่ ถ้าอายุหนู30หนูจะกลับบ้าน
ฮะ
รับปากว่า 30จะกลับบ้าน
อืม แล้วตอนนี้หนูเท่าไหร่นะ
27นะคะ
27อีก3 ปี
หนูจะเตรียมทุกอย่างไว้แล้วก็ถ้าหนูเป็นอะไรไป เงินทองที่หนูเก็บไว้หนูยกให้พ่อกับแม่หมด
ผมเคยคุยกับพ่อไม่เคยคุยเลย
หนูก็รู้ว่าหนูอยู่ไม่ได้นาน หนูรู้ตัวเองดีค่ะ หนูพ่อหนูไปดูโลงศพเลยนะหนูเลือกสีนี้สีนี้ให้กับตัวเอง
คือพูดง่ายว่าหนูเตรียมตัวตายก่อนตาย
เตรียมการไว้แล้วค่ะหนูเตรียมการไว้แล้ว หนูไปดูโลงเย็น โลงแก้วแล้วก็โลงศพหนูไปแล้วหนูชอบสีแดงพ่อหนูเอาสีแดงนะ
ก็อยากให้เขาอยู่กับผมมาอีกนานนะ เขาไปดูโลงดูอะไรหมดแล้ว
มันตรงกันหมดแล้ว
แต่รอวันแค่นั้นเอง
เบนหมอถามมาดิก็เบนฝันขนาดนั้นแล้วทำไมเบนต้องทักมาหาทีมงาน
หนูก็ยังอยากอยู่ค่ะหนูยังมีภาระ
คือตอนเนี้ยประเด็นไม่ได้มาช่วยพ่อเลย ช่วยเรา
ช่วยเบนนี่แหละ
อืม
เบนยอมไหมคือ ถ้าหมอปลาเห็นอะไรแล้วหมอปลาไม่พอใจ หมอปลาทุบ
ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกินคาดมากๆครับอย่างที่บอกไว้ว่าทีมงานมาครั้งแรกเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะมาช่วยเรื่องของพ่อนะครับที่เบนส่งเรื่องมาแต่พอหมอปลาลงเดินทางมาถึงที่นี่นะครับเรื่องราวมันกลับตาลปัตรเลยนะครับ แค่เรื่องบุคคลนะหมอปลาก็สัมผัสและทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะผีต่างๆเนี่ยอยู่ในตัวของคนส่งเรื่องหมดเลยนั่นก็คือตัวของเบนนะครับ เดี๋ยวหมอปลากำลังจะให้แม่กับเบนพูดคุยดูว่าถ้าหมอปลาเจออะไรแล้วจะต้องทุบทำลายเนี่ย เบนจะยอมไหมเพราะว่าเบนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ศรัทธาของพวกนี้มากเขาไม่อยากที่จะทำลาย
AmarinTV.